ทิมเบอร์เชนออกมามิดวันเฟเชอร์ลงย้ำต่อกรีนอัดเข้าไปมิดวันจับเลยฮะสกอร์เป็น1-3ครับ ทางด้านบนนี้ก็โบกเข้าไปหนอสเมลจัดการมาชาครับ สกอร์เป็น2-3และนี่ทันเดอร์ไซด์กดลงที่สเมล ยิงสเมลเครื่องมาพร้อมทั้งทางด้านสตัน2วีนำร่องไปพาชาไม่รอดคิลลี่สปีดของสเมลฮะ คอมโบได้ดีครับกริมสโตนแล้วก็เคออสไนท์ ทันเดอร์ไซด์แปะลงที่มิดวันทิมเบอร์เชนออกไปโดนกริมแล้ว โดนกริมกลับมาในที่เดิมครับผมแล้วก็กรีดอัดไปหูดับครับมิดวัน บนนี้ครับแก๊งมาอิงเซลระเบิดไปโซเปดปาดยำครับเซฟเฉือนเนอร์สเลเยอร์ครับเออร์เชเกอร์ตาย ดึงมาต่อเซฟบัตรไรวางแล้วครับผมเจอสวนเดอร์สไตล์หนึ่งซองของกริมนอกทางด้านของสไตล์หนึ่งซองแต่โดนฆ่าตายเนี่ย เก็บมาครับผมอีลูชั่นเรียบร้อยไปเวลลิงเดเชียนครับผมมิดวัน ดิบเชนย้ำต่อเอ็กโคสแลบหยุดไฟใส่ครับผมมิดวันยังไงดีครับโดนกรีดอัดไป2มิดวันเจอฟิเชอร์ย้ำต่อตายผมแยกล่างมาไล่ทุบไล่ตรับไปหมดสเลเยอร์ไม่รอดฮะ ฝั่งทางด้านคริสตัลไลท์ถอยไปก่อนครับ หัวโดนรวบผมรวบครับเนโคมาฆ่าซะหน่อยสิเนโคเลเวล3ฮะ จะหนักกันไป หนึ่งเดินมาต่อที่นั่นเซฟรับเจอวางไว้ที่แมจิคอลผมจะกระชากไส้หรือเปล่าไพมอนสมิธเปิดมาใช้ครับดิสเปลละลายลูชั่นของนัสเมลวางฟิลกลางเอาไว้ซึเมลโดนตีไปซึเมลได้เครื่องมาต่ออีกรอบผมแล้วก็ดิสเปลย้ำต่อซึเมลตายครับโซบลายจับขึงไว้แล้วก็ถอยเอาซักซ่าทางด้านของซักซ่าเจอซันบัตไรพยายามจะช่วยผมเซฟแต่ไม่รอดดีครับซักซ่าตายพัชชาดับเบิลคิว ไล่กันมาเลี้ยวตีลิฟครับผมสตาร์ทไป2วิครับใส่หนักที่เออร์เชเกอร์อีกครั้งเออร์เชเกอร์เจอเซเลสเรียบร้อยครับเออร์เชเกอร์ตาย เดี๋ยวตีลิฟดูดมาต่ออีกรอบผมโบกไปที่ตัวของ อีเลียสอีเลียสตายครับดิสซัปเตอร์ ส่งน้องหมาเข้ามาดูนั่นเซฟผมตามติดชีวิตกันไปแล้วก็ชาโดว์สไตล์เชฟชิฟดึงเข้าย้ำต่อบัตรไร้จากเครื่องไปฮะไต่คอไปก่อนครับเทนคริสไลด์เอาสปอตต่อเรื่อยๆผมรับเจอวางลงที่ไลแคน ส่วนด้านของบัสซิเกอร์ตายฮะ เฮียวไหนเข้ามาผมเจอตอดไว้ยิงครับผมเฟเชอร์อัลไว้สไตล์ซอมลงขามาต่อหลุดออกไปได้ผมแล้วก็มีการเคลมย้อนมาเกรดไปเต็มข้อผมแยกล่างไปแล้วซื้อไปเอ็กโคสแลมดักหน้าผมเต็มๆที่เดซูเมลซูเมลตายครับต่อคอมโบมาหนักมากครับทางด้านนาวีและนี่มิดบอลจะถอยไปชิปเชนไปก่อนครับผม ทางด้านมิดวันโดนไล่บนย้ำๆซ้ำๆอีกทีอิงสเปลเครื่องไว้ฝั่งนี้ก็ดิสเปลรัวๆครับผมอิงสเปลมาหายเลยครับพิเชอร์ลงยับต่อสักซ่าตายผมกลายว่าบิวมาสเตอร์ที่คุ้มจัดครับผมทิมเชนถอยออกไปได้มิดวันโดนกริมย้ำต่ออีกแล้วรอบครับไล่ตามมาชกามนำร่องแล้วก็ปัดไล่สวนครับเซฟเปิดมาเพื่อตัวของโอเวอร์โกรจับล็อกไว้สเลเยอร์กับพชาตายผมมิดวันค้ำยันไปได้นานแล้วทีนี้ก็ถอยกลับไปผมคริสตัลไลฮะ รับเจอวางลงไว้เต็มที่ด้านพชาผมถอยออกไปก่อนนะ เดี๋ยวจะกราฟลงอีกทีผมฝั่งด้านตัวของควีนเพนครับ โดนอิสราเอลระเบิดหมดเข้าไปต่อควีนเพนเรียบร้อยผมตายฮะ เข้ามาตรับย้ำต่อยที่ผมที่ด้านสเลเยอร์ส่วนด้านซักซ่าตายฮะสตันไปหนึ่งวิครับผมฝั่งด้านสเลเยอร์โทเทมย้ำลงต่อไม่ล่ะผมคิดสไลด์จัดการแม้ดับเบิลคิวสเมลตายไล่ต่อที่เซฟผมเซฟเจอหนืดไปครับผมโดนเพิร์กจากซัมมอนนั่นเองระหว่างรั้วกักไว้ทริปเปิลคิวของคริสไลท์โนเทลยืนยิ้มอยู่ครับผมเจอจับรวบมาตีคลินิคอลใส่หนักเน้นใส่หนักเน้นโนเทลจะรอดเปล่าโนเทลไม่รอดเอาต้าคิวของคริสไลท์ครับเหลือถึงด้านมิดวันอันนี้มิดวันไล่อิเลียสอยู่ เข้ามาปั๊มฮิลิกสามไปก่อนครับลีเลือดวิ่งตามไม่ทันนะมิดวันมานาก็ไม่มีเฟลกลางลงย้ำต่อหน้าแนบรวดไปซูเมลจะเข้าไปเลียวตี้ลิฟไม่ได้ผมหาเหลี่ยมในการวาร์ปกลับได้ครับอีเลียส ด้านบนนี้ไหลต่อผมจัดการนั่นซักซ่าไปศพนะครับวิกเกนซีของคริสตัลไลท์ หัวบินลงมาต่อยครับทิมซอส่วนนั่นไลแคนก็ถอยครับไปฟาร์มด้านล่างฮะ ยังไงต่อดีลอตออฟเอทอสของด้านบาซิเกอร์และไพมอนสเปซเปิดสวนไปแล้วเซฟ เซฟโดนไล่หัวโดนเซฟโดนหนืดด้วยพิษครับผมแล้วก็เรียบร้อยไปมอนสเตอร์คิวนั่นคริสตัลไลท์ ใส่คนไว้ผมวางลงต่อผมสตาร์ติกสอบ หน้าแนบรั้วมาอีกรอบฟิเชอร์ไว้กรีนอัดเข้าไปเต็มๆมิดวันตายครับ เลียวตีลิฟดูดมาจับฟาดลงน้ำต่อคลินิคอลแต่บอกสเลเยอร์ไม่รอดนะ โซเฟตปาดไปส่วนนั้นแมชเข้าบาชาถอยออกฮะ วางลงไปซีดับเบิลเนจะกราฟสวนไปต่อที่บาชาครับเลียวตีลิฟดูดมาทุบไปครับผม ไซเลนยังไม่เปิดดักเคนบอลเลอร์ส่งเฟดปาดหน้าไปฮะเอ็กซ์เรระเบิดมาย้ำอีกครั้ง ด่านนี้ครับสตันหนึ่งวีไปไม่ได้เดินครับพชาตายฮะ ดอนยาวไป30วินาที
Tower is under
ด้านล่างนี้กูมาบอกสเกเวใส่ซักซ่าไปฟิชเชอร์ขั้นลงไว้ก่อนฮะซักซ่าอิสราเอลระเบิดไปแล้วก็ไม่น่าจะรอดผม เขามากันเยอะเลยฮะ มากัน5ตัวครับทางด้านทีมนาวีครับ
Dire's bottom tower, Jax.
โผล่มาเดี๋ยวจะกราฟวางลงไว้ผมจับล็อกต่อครับบัตรไร้ระเบิดมาย้ำอีกแล้วรอดซันเปิดไปโกเซปเตอร์ถอยไปก่อนดิซัปเตอร์ ตันสาเวโซปลายจับขึงไปที่ควีนออฟเพนผม แล้วก็ดับเบิลรับเจอร์เปล่ากดไพบอลสเปนมาพัชชา ใส่คนก็ตัดไปที่อีกด้านตัวของฝั่ง ทิมเบอร์ซอทิมเบอร์ซอโดนกลิมเข้าไปในสตาร์ติกสตอร์มอีกครั้งกัดยับยับไปของทิมเบอร์ซอไม่ได้จ่ายสกิลของทิมเบอร์เชนออกติดขอบอยู่ดีครับทิมเบอร์ซอมิดวันตายซื้อเกิดมาสู้ต่อฮะ ตีด้านโลชาครับรอบนี้เอจิส เชเกอร์นี่รอเอ็กโคแล้วครับ เอ็กโคแบบหน้าสั่นเลยฮะ มาดูว่าจะได้หรือเปล่า รอสัญญาณจากเพื่อนนะ ฮันเดอร์สไตล์เข้าไปรีเชฟผมอยู่กันก็พบอย่างนี้เลือดน้อยครับดูเรื่องสไตลิกซอมฮะเชเกอร์จะเอ็กโคสแลมแล้วครับผมแต่เข้าไม่ได้ผมเจอทะลุรั้วไปอีกทีหนึ่งบดเข้าไปต่อที่ดิซัปเตอร์ดิซัปเตอร์ครับ โดนโบกตายไปครับผมอีเลียสฆ่าไปเอ็กโคสแลมเปิดมาเต็มใส่หนักไปที่ด้านของฝั่งสเมลสเมลครับผมโดนครับบีบอัดเข้าย้ำต่อไม่เข้าโดนมาเก็บเอจิสแบบง่ายๆครับผมรับเจอวางลงไว้ส่วนด้านของสเลเยอร์ตายแล้วดิสกิมเพจเปิดมาเซฟไม่รอดผมทันเดอร์ไซด์กดลงที่ซักซ่าทางฝั่งควีนเพจผมใส่คนก็ยืนไว้ต่อที่ปาดเข้าไปต่อใส่ควีนควีนยืนนิ่งอยู่แล้วก็ปลิงสวนลงไปครับไลแคนเปิดมาเชฟชิปตีใส่ด้านมิดวันโนเชลจะวาร์ปกลับแล้ววาร์ปกลับไปแล้วผมส่วนด้านมิดวันก็วาร์ปกลับด้วยเช่นกันไหมโดนกลิบย้อนมาวาร์ปกลับไม่ได้มิดวันเดี๋ยวจะแคบเหยียบไปผมไลแคนอ้อมมาจะตีหมุนไปหมุนมาผมที่พิเชษพุ่งออกไปเรื่อยๆครับมิดวันตายครับผม เอาน้องหมาสำรวจมา เซนที่มองเห็น เดินติดเฟเชอร์ลงไปใส่ซักซ่าผม แล้วดาวสอจับล็อกไว้แล้วปัดไล่ระเบิดเด้งมาต่อซักซ่าตายไปแล้วส่วนฝั่งไลแคนผมแปลงร่างไปได้ก่อนเชฟชิปรับเจวางเอาไว้ที่เออร์เชเกอร์เออร์เชเกอร์ครับผมชิดคอร์ไปเข้ามาเบอร์ลิงเดชเฉือนไปต่อแล้วก็ไซโคนก็ยื้อไว้อีกทีฮะ ทางด้านของซูเมลครับผมแยกล่างมาล่างปลอมหายผมเจอดิสเปลจากด้านของบรูมาสเตอร์เองไพมอนสเปน แล้วโนเทลผมแลกกับเดอร์สเลเยอร์ไป ฝั่งประชาถอยแล้วครับ อีก4วิจะคืนล่างเดิมครับผม เข้ามาซันไปแล้วก็โยกออกครับประชาบุชไปโน่นเจอทิมเชน เบอร์ลิงเดชคลามปาดเข้าย้ำต่อแล้วทอนจับล็อกไว้ซูเมลก็รวบตึงเข้ามาตีไป2วินาทีครับผม แตกพ่ายผมเจอซัดไปนั่นเองสตาติกสตอร์มองลงไว้แล้วถอยครับทางด้านอีเลียน เข้าตีทาวเวอร์ต่อครับเกียร์3ใส่โคนขึ้นไว้ฟิชเชอร์ลงย้ำต่อไอโคสแลมมาเต็มหน้าผมเรียบร้อยครับทางด้านโนเทล ไงก็มิดวันทำได้แค่เพียงมองหรือเปล่าทิมเชนปาดไปที่ประชาย้ำต่อซื้อเกิดมาครับทางฝั่งเชียนมอนิเตอร์ จอเดินบาแรกยาวๆไปครับคริสไลท์ไลแคนนะ ทิมเชนย้ำอีกรอบผมโอเวอร์กรอดึงจับล็อกไว้แล้วปัดไรเด้งมาต่ออีกทีทางด้านนี้ไพมอนสปินเลยครับผมคือมาสเตอร์ครับ รายงานต่อบาแลกเมเลแตกไปไล่จับคนชา1นาย9วินาทีครับ รีเวลมาเครื่องไพ่เกมย้อนไปก่อนฮะจังหวะที่พุ่งพอดีครับ ใส่โคนขึ้นไว้ใส่หน้าโนของสเมล เมลถอยกลับครับรอเพื่อนเกิด แต่นี้ก็มีไล่ล่าครับล้อดาวทอจับล็อกไว้แล้วก็เปิดมาเป็นหน้าตัวของปัดไหลใส่เลนไว้ก่อน ทางด้านตัวของบรูมาสเตอร์รอดไปได้ผมกัดฟันว้าไปฮะ ลอดเดลตัวจับล็อกไว้แอคโคสแลมใส่เข้าไปเต็มผมที่ตัวของฝั่ง นี่ครับเคออนไนท์ครับผมดิสเปลเคลียร์ทิ้งไปก่อนทั้งก็เลนไปผมแยกล่างตีก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่ครับผมซูเมลโดนหมดแล้วพยายามดูดเลือดสู้ไปซูเมลทอก็อัพเลนปิดเปิดครับผมปิดเปิดไปเรื่อยๆผมไลแค่ไขมันหนักเอาตีคลีไปไม่ได้ทอก็อัพเลนแล้วครับตายไปฮะแมชเข้าก็ยิงยับต่อที่ด้านของมิดวันทิมเชนถอยไปก่อนครับมิดวันเซฟผมหน้าแนบรั้วไปเดินไม่ออกวางบัตรไรลงยับต่อเข้าขึงตีไปต่ออีกทีครับเซฟตายหมดดับเบิลคิวด้านคริสไลแล้วตอนนี้โปกยับต่อเนื่องโปกต่อเนื่องใส่มิดวันมิดวันตายครับผม โอ้ไม่รอด20-34ครับ เพิ่ม attack speed มาทางด้านบิวมาสเตอร์ครับ เอาไว้ combo ตีเคยรัวๆซื้อเกิดมาทีมซอครับ ทางด้าน OG แตก3ซื้อเกิน1ครับนาวีตายตัวเดียว tower แตกไปแล้วก็ จะหนักไปทางด้านตัวของบาแรกย้ำต่อฟาดรัวๆครับพาชา ไพมอนสปีด cooldown อยู่60วินาที เคลือบทางด้านบาแรกไว้ก่อนครับทางด้านทีมนาวีถอยกลับมาล็อตเอาไปถอยจับล็อกไว้ทิมเชนปาดไปที่อีเลียสชาโดไซด์ดึงไปต่อที่มิดวันกรีมเพนกดแหวนเขียวครับเอเซนริกพยายามจะถอยมิดวันเดินออกหรือไม่ครับผมดิซาไปที่ด้านไลแคนกริมย้อนนั่นเซฟถอยออกไปไม่ยุ่งครับโรนิเดเฉือนมาฮิสไลด์ผมติดทางด้านโดของฝั่งโซปลายผมแต่ไล่บทย้ำต่อมิดวันตายผมรับเจอวางไว้ไม่เสริมผมตีอย่างเดียวครับทุบครีหน้าสั่นรัวๆครับบิวมาเซอร์เซฟตายครับ โดนมาชาฆ่าไป double kill ครับตอนนี้ทีม OG ฟิชเชอร์ลงครับผมสเลเยอร์ เข้ามาทุบย้ำต่อบทตัน3ไม่เจอไซโคนขึ้นล็อกดาวน์ไว้แล้วกดโกเซปเตอร์มาสตาร์ดิกซอผมซูเมลจะตีตีครับผมบทย้ำต่อเนื่องอีเลียนตายแล้วใส่ต่อที่ไลแคนไลแคนไม่รอเจอสตัน3วิครับจากเดอร์ซูเมล จะง้างมาอันติโอกรอนหรือเปล่าเว้ยโอกรอนอีกจับล็อกไว้แต่แมจิคอลผมยืนยิงสู้แบบสบายใจครับผมทางด้านซูเมลโนเทลตายครับไล่บทมาต่อตรงกลางครับแมจิคอลยิงใส่ซักซ่าซักซ่ายิงซูเมลบทมาได้เปล่าใส่คนขึ้นยื้อไว้ ยิงใส่ซักซ่าซักซ่าผมไม่รอดผมเสือเดสเลเยอร์ก็ตายครับย้อนกลับมาตีบาแรกยังมาต่อครับนาวี attack speed ไวครับทางด้านพิวมาสเตอร์สิบโอกาสได้เช็คกันไปแล้วนี้บทเข้าย้ำต่อเต็มนี้กลิมสองกลิมสองไม่รอดฮะ OG ยังนิ่งอยู่ครับผมใจนิ่งดังภูผา บาซิเกอร์ขึ้นมาเป็น BKB ด้วยเช่นกันครับ BKB Heaven Halberd แล้วก็ Lot of Ethos ไปจับล็อก combo กับบัตรไลท์ผมรับเจอวางลงต่อที่ตัวของบริมาเซอร์บริมาเซอร์ BKB ไปเลยแล้วตีสวนมาคลีรัวๆครับ โปกย้ำๆคลีรัวๆครับดูดเลือดด้วยฮะด้านหลังนี้โดนล้วแนวหลังมา แต่ไปหมด4วินาทีสเลเยอร์ตายผมไม่มีบายครับโซบลายจับขึงยับต่อที่ไลแคนบัตรไล่ยับอีกแล้วรอบผมซูเมลตายผมและตอนนี้ครับปาดมาอีกทีผมซูเมลซื้อเกิดมาต่อเสียนั่นเอจีสเปครับไลแคนไลแคนรอแปลงร่างเชฟชิปคือน้องเพนผมเข้ามาเล่นกับผมเพียงเพนถอยออกไปได้ผมแยกล่างต่อจากลูนีลูชั่นครับผมถอยออกแล้วตอนนี้ดิสเปลลงมาที่นันซูเมลซูเมลโดนกัดซันกัดซันยับต่อ BKB ตี BKB ตีเข้าไปคิสไลด์ผมจัดการซูเมลฆ่าไปผมซูเมลได้แบ็คครับคิสไลด์ได้บอลหรือเปล่ากดโกเซปเตอร์ไว้ก่อนครับทางด้านซักซ่าแล้วนี้จับล็อกขาที่บิวมาสเตอร์ไปบิวมาสเตอร์วิ่งออกไปได้เพื่อช่วยสไลด์ออกครับ reposition กันได้ผมทางด้านทีมนาวีฮะ ทันเดอร์ไซด์ลงที่นั่นเซฟเซฟถอยออกมาแล้วทีมเชนปาดมาย้ำต่ออีกทีครับมิดวันมิดวันครับยันโดนซันใหญ่อีกแล้วรอบครับมิดวันเจอซ้ายขวาด้านหลังตีเคยตีเคยมาผาชาตีเคยตีสตาร์ทผมเรียบร้อยฮะมิดวันตายกลิบย้อนออกมาฆ่านั่นเทียนมอเตอร์เทียนมอเตอร์ไล่เมทิโอไม่ติดครับผมตายไปแล้ว GG ครับเกมแรกทีมนาวีชนะไปครับ นำไปก่อนครับผม1-0ครับนาวี damage ไม่เพียงพอนะที่จะฆ่านั่นทีมนาวีได้อย่างรวดเร็วครับ OG และ timing ไลแคนก็ปิดได้พอเหมาะพอเจาะฮะ พยายามจะเคาน์เตอร์ครับตัดไลแคนแล้วก็ทางฝั่ง ควีนอฟเพนนะแต่ไม่ไหวครับผม แต่ตอนแรกบีมาสเตอร์เหมือนโดนกดนะพาชา เลนอื่นรวยนะไลแคนควีนอฟเพนพอบีมาสเตอร์ขอเลเวล6เท่านั้นครับ สามารถเคาน์เตอร์ทางด้านเคออนไนท์ได้อย่างง่ายดายคือ ulti Primal Split ครับจะมีตัวหนึ่งที่เป็นตัว Storm ครับตัวสีฟ้าใช้ skill Dispel ได้ใส่ร่างปลอมของ เคออนไนท์ทีเดียวหายเลยฮะ ล้างทิ้งรัวๆครับแล้วก็ไซโคนตัดคนออกจาก fight ได้หนึ่งคนด้วยฮะครบเครื่องครับผมบิลมาสเตอร์ในทุก timing คือทีม OG เนี่ยของต้องเยอะครับ เยอะมากที่สุดครับผม เพื่อที่จะไล่บท timing ของนาวีครับไม่ให้ generate ulti ได้ทันครับไม่ว่าจะเป็น Echo Slam Primal Split นะครับหรือว่าSonic Wave นะครับ นะฮะนอกนั้นจะ cooldown ไวหน่อยนั่นคือแปลงร่างของไรแคนนะครับผมแล้วก็ ulti ของ Disruptor นั่นเองฮะ การกลิบการจับล็อกหรือว่าการลง Static Storm ของ Disruptor นี้ก็ดีด้วยฮะตัดจังหวะของ OG ได้ดีครับกว่าจะออก BKB มาสู้เนี่ยก็ โดนฆ่าไปเยอะพอสมควรแล้วฮะ ดึงเงินกลับมาไม่ทันครับทางด้านทีม OG ครับนาวีชนะไป